สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมาตามล่าคุกกี้ตัวใหม่กัน ในคลิปนี้ก็จะเป็นเจ้าคุกกี้รสหอยเม่นนะครับอ่าแอบเปิดมาก่อนหน้านี้ได้มาหนึ่งดาวนะครับ เรทถือว่าใช้ได้ เดี๋ยววันนี้เราไปจัดกันเว้ยเออโคตรเท่อารมณ์เหมือนแบบเป็นตัวการ์ตูน bad bad นะครับนี่นะโอ้โหดุดันจัดอ่ะเก่งไม่เก่งไม่รู้เว้ยแต่ขอมีติดทีมเอาไว้นะครับงบประมาณกะว่าจะใส่ให้มันไป ห้าหมื่น ก่อน ก่อนหน้านี้เปิดไปแล้วเท่าไหร่วะมีแสนสองเปิดไปเหลือ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ตีไปว่าเปิดไปแล้ว สองหมื่น นิดๆนะครับเดี๋ยวเปิดให้เหลือ ห้าหมื่น อ่ะไปดูกันดีกว่าอันดับแรกขอพิมพ์ตัดฟรีก่อน อืมเออแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นที่คุณจะใช้เพชรในการสุ่มอะไรเนี่ยผมอยากแนะนำว่าให้ไปที่ร้านคิดสั้นก่อนเพราะว่ามันจะมีเจ้ากล่องที่เอาไว้แลกเศษคุกกี้นะครับตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนี่นะครับมันจะได้เศษคุกกี้เก่งๆมาก่อนเลยโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องไปเปิดหาแนะนำเลยนะครับทุกครั้งที่มีการอัปเดต patch ใหม่เนี่ยต้องไปเว้ยอ่ะมาดูซิห้าหมื่นเราจะได้เท่าไหร่ตีไปว่าถ้ารวมของเก่าก็เบ็ดเสร็จงบประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับมาลุยกันเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่ว่ามาหนึ่งตัวแต่ว่าไม่ใช่มันนะครับเป็นเจ้าเมอร์คิวรี่ตัวนี้โคตรกากนะครับอ่ามาต้องปล่อยไหลไหมอ่ะเฮ้ยแต่ว่า rate ดีนะครับช่วงอัปเดตใหม่โอ้ยมาหนึ่งตัวโคตรตึงโคตรตึงนะครับเฮ้ยมันเหมือนแบบมันชอบเราหรือเปล่าวะมาบ่อยนะครับแบดแบดนี่แม่งโคตรเจ๋งอ่ะกดไปเก่งไหมไม่รู้ขอมีไว้ก่อนโคตรชอบนะครับเป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าการออกแบบนี่คือสวยงามใช้ได้นะครับมีความแบบดุดันทรงพลังดีเออปล่อยไหลดูซิอ่ะลองปล่อยไหลดูตามสูตรของเรานะครับตาม step นะโอ้โหตาแดงนะครับอ่ะแต่ว่าขอเศษตัวใหม่ตัวไหนก็ได้มาเหอะตัวใหม่ๆผมเอาหมดนะครับทุกคนเออเขียวปล่อยไหลปล่อยไหลมันต้องมามาหน่อยอ่าปล่อยไหลนะครับตาหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแล้วใช่ไหมโอเคเสียงอะไรวะเออข้างนอกไม่รู้ว่ามีเสียงอะไรก็ไม่รู้เสียงรถหรือเสียงอะไรไม่รู้นะครับขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรเข้ามาแทรกช่วงนี้ก็ไม่สบายครับทุกคนโอ้โหใครสงสารแล้วกดไลค์กด subscribe ให้หน่อยนานๆเราจะขอกันช่วงนี้คือแบบหายไปหลายวันไงแล้วช่องโดนปิดกั้นนะครับมาแล้วครับเมื่อกี้มัทฉะอัพดาวนะสีสวยมันต้องใช่โอ้โห rate โคตรขี้โกงอะมาว่ะทุกคน คือถ้าทะลุไปหกเจ็ดดาวได้นี่แม่งโคตรแบบโคตรรักเราเลยตัวนี้อ่าแต่เก่งไหมไม่รู้นะครับกดไปก่อน Black Pearl มาหนึ่งเศษมาจะอัพดาวนะครับอ่าดูซิแป๊บหนึ่งนะครับมันนี่ไงตัวใหม่ๆอัพดาวเพียบเลยบอกก่อนว่าผมข้ามไปหลายตู้มากนะแต่ว่าเพชรไม่งอกเนี่ยเพราะว่าเราเอาไปทำบิสกิตนะครับบิสกิตเกมนี้มีผลมากต่อการใช้งานจริงๆใครที่บิสกิตไม่ดีนะสู้ลำบากมากนะครับ arena เนี่ยสมัยก่อนผมจบอันดับประมาณพันกว่าๆตลอดเลยนะโดยเฉพาะเซิร์ฟเพียวเนี่ยบางทีก็หลักร้อยไปปลายนะครับแล้วที่เนี้ยพอมีบิสกิตเข้ามาอันดับคือร่วงระนาวอารมณ์แบบไม่ค่อยอยากเล่นแล้วอ่ะเออมันสู้เขาลำบากครับบางคนเขาเติมรีได้ไงเราก็เติมได้แต่รู้สึกว่ามันไม่คุ้มนะครับอืมก็เออใจเย็นๆแล้วค่อยฟาร์มไปอาจจะปล่อยไหลครั้งหนึ่งละกันนะครับโอ้โหเสียงไม่ไหวแล้วว่ะทุกคน <laughs> เสียงแบบคอแหบคอแห้งมากมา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 ดันต่อไปนะครับสวยงามไหมหวานเจี๊ยบไฮเมนมาสามเศษนะครับตอนนี้ mileage ล้นๆเลยผมรอสมบัติใหม่เข้ามาอยู่เหมือนกันแหละอยากให้มีสมบัติใหม่มาย่อย mileage บ้างมีอ่าเปิดฟังก์ชันอื่นๆบ้างนะครับไม่งั้นมันจะล้นแล้วก็ไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าไหร่โอ้ยปล่อยไหลแม่งมาว่ะรอบที่แล้วได้หอยเม่นนะครับตอนแรกตั้งเป้าไว้ สามสี่ ดาวแต่ตอนนี้มันทะลุยอดแล้วแหละดูจากอ่ายอดการเปิดนะครับขอตัวอื่นบ้างก็ได้โอ้ยมันโคตรรักเราเลยว่ะ <laughs> เออหอยเม่นในชีวิตจริงผมยังไม่เคยกินนะครับเออแต่แต่ดูแล้วมันน่ากินนะถ้าเขาทำแบบดีๆหน่อยเออเป็นซีฟู้ดที่แบบโคตรน่าสนใจอัพดาวเป็นสามดาวแล้วใช่ไหมครับโอเคได้มาตรงเป้าแล้วเดี๋ยวก็สองหมื่นที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆไปละกันเฮ้ยวันนี้ rate ดีใช้ได้นะครับหมดไปแค่ไม่เท่าไหร่เองแต่มันไม่รู้ว่าดีหรือเกลือแต่ก็เออก็ยังออกอ่ะเออบางทีแบบหมดเยอะไม่ออกอ่าพาเฟ่อย่าลืมว่าตัวอื่นมันก็ขึ้นมาเหมือนกันนะครับเออมาหน่อยมาหน่อยอะไรอะเนี่ยโอ้ยหลังๆแม่งตั้งแต่ชมมานี่คือแบบไม่ยอมออกเลยว่ะสุ่มสมบัติเล่นไปไม่ไม่ไม่เล่นไม่เล่นไม่ไม่เล่นสุ่ม skin เล่นมาก่อนสมบัติสุ่มเล่นไม่ได้เพราะตันหมดแล้วนะครับสุ่ม skin เนี่ยอาจจะได้ตัวอื่นๆมาบ้างอ่ะโอเคกลับไปล้างดวงเกลือแล้วนั่นไงเห็นไหมตาหวานสูตรล้างเกลือนะครับอ่ะลองดูดิมามามาหน่อยโอ้ยแคปไซซินโอ้สีนี้เป็นตัว rare นะครับเออตัว rare ก็ยังไม่มีตัวใหม่สักทีโคตรเซ็งเลยไอ้ดีตัว rare นี่แบบต้องเปลี่ยนโปรเจกต์แล้วแหละดูทรงน่าจะดับอนาถนะครับสีเป็นยังไงโอ้โห rate โคตรดีเลยว่ะตัวนี้แม่ง rate ดีจริงๆนะครับเขาบอกแล้ว rate โคตรดีเออเอาเว้ยเอาเว้ยหอยเม่นนะครับ กองกลาง แต่กองกลางก็จะแย่งตำแหน่งยากหน่อย เมตาก็จะอ่าค่อนข้างแบบเยอะนะครับ ทั้งราชินีแบล็คเพิร์ลโกชิสเซลิลี่ไหนจะมีแคมบูเล่อีก โอ้โห แย่งใครเขาได้เลยครับ โอ้ยมาอีกแล้วอ่ะ <laughs> อีกตัวหนึ่งจะได้เป็นสี่ดาวเดี๋ยว เอางี้ดีกว่าถ้าสี่ดาวผมพอเลยนะครับ เออสี่ดาวผมพอ เฮ้ยดาร์กช็อค หืม สี่ดาวผมพอเลยมา ขอหน่อยขอหน่อย โอ้โหไลแรกนะครับ โอ้โห หมดเยอะเหมือนกันนะเอาตามตรงเลทมันมันออกดีแหละ แต่ว่ามันมันออกไม่เยอะมันออกบ่อย แต่มันออกแบบกระปิบกระปอยอ่ะ อืม เอามาเอาเอาให้เป็นสี่ดาวแล้ว เดี๋ยวก็พอแล้ว เก็บเพชรไว้ มาการีนเอ้ยมามาการลองเออหลังๆสับสนนะครับ อีกสามเศษนะครับทุกคน หมดตัวจนได้ดูทรงแล้ว โอ้โห เกลี้ยงเลย อ่ะก็สามารถขึ้นไปได้ที่สี่ดาวแล้วถ้านับจากยอดต้นก็ตีว่าเกือบแสนเหมือนกันนะ เออสุ่มจากแสนสองก่อนหน้านี้นะครับ อ่าไม่รู้เสียงอะไรจริงๆไม่รู้มันแทรกเข้ามาแน่เลยอ่ะก็โอเคตรงนี้นะครับได้มาสี่ดาวอย่างที่เราคาดหวังไว้ อาจจะหมดเยอะกว่าที่ตั้งเป้าไว้หน่อย ไม่เป็นไรอ่ะวันนี้ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ